หน้าอกหน้าใจแซ่บฉุดไม่อยู่ คริสจัดจ้านชุดแหวกอก บอยพิษณุถึงกับมือลั่นแซวแบบนี้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวคริส เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองกับความเซ็กซี่ที่ออกมาจากในรูป โดยในภาพนั้นนะครับ จะเห็นว่าสาวคริสท่อนบนนั้นว่างเปล่า สวมทับด้วยเสื้อคลุมแขนยาว งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนรวมไปถึงหนุ่มบอยพิษณุเข้ามาแซวว่า โอ้ย ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ ความเซ็กซี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆครับ สำหรับเธอคนนี้